บ่ายโมงกับ 9 นาทีแล้ว ลมพัดโชยที่บ้านศรีราชา บรรยากาศ อันนี้นับว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆ นะ ที่ได้ไปปั่นจักรยานกับช่างใหญ่ใจสปอร์ตยอดขุนพลคนเขาค้อ ปั่นเสร็จแล้วก็แกก็มาส่งถึงบ้านเลย เพราะว่ารถยางรั่ว แล้วผมเองก็พักผ่อนน้อยด้วยวันนี้นะ ดูแมนยูซะจนดูเสร็จแล้วก็เข้านอน แถมนอนไม่หลับอีก เพราะว่าแมนยูก็แพ้ แล้วตัวเองก็ทำให้นอนไม่หลับ
เครียด มาเล่นไปเยอะ
<laughs> จริงๆ แล้วผมก็ไม่ได้เป็นคนชอบเล่นการพนัน แต่ว่าชอบเชียร์ ชอบเชียร์ แต่เชียร์แล้วพอรู้ว่าทีมเชียร์ทีมโปรดมันแพ้ก็โอ้โห ก็
โดนเท่าไหร่ สอง
โดนไปสอง เจอสเปอร์ เจอไก่จิกไปสองดอกเมื่อคืน เล่นซะจน โอ้โห แทบไม่มีเรี่ยวแรงไปปั่นกับช่างใหญ่เลยเช้านี้ แต่ก็รอดมาได้ รอดในสภาพที่ทุลักทุเล รั่วแล้วรั่วอีก รั่วไปสามรอบวันนี้ จนช่างใหญ่ต้องมา เรียกว่าส่งถึงบ้านเลยวันนี้ ต้องขอความช่วยเหลือจากช่างใหญ่เลยนะครับ โอ้โห ช่างใหญ่ก็ใจสปอร์ตจริงๆ สมกับที่ผมให้ฉายาช่างใหญ่ว่า ช่างใหญ่ใจสปอร์ตยอดขุนพลคนเขาค้อ แต่ตอนนี้มาอยู่ที่เขาเขียว ล่าสุดมาอยู่ที่ศรีราชาแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็กำลังประกอบยางซับใน ยางกันหนามให้นะครับ เพื่อจะเอาไปปั่นไล่เกียรตินครชัยที่สนามชัยเขตในวันอาทิตย์นี้นะครับ เราจะไปร่วมกิจกรรมปั่นแทร็กในรูปแบบของประมาณว่าเอนดูรานซ์นะ ของคนจักรยาน รูปแบบลุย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 ไปด้วยกัน วันนี้ได้ไปทดสอบแล้ว ขอบคุณช่างใหญ่หลายๆ ครับ โอ้โห ได้รับความอนุเคราะห์อย่าง เรียกว่าไม่รู้จะตอบแทนช่างใหญ่ยังไงนะ ได้แต่ขอบคุณ ขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณเป็นทริปเปิลขอบคุณ
เบียร์สองขวด
เบียร์ <laughs>